ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง เธอเองจะรู้หรือเปล่า ว่ารักของเธอชั่วคราวหรือรักของเธอยาวนานกว่านั้น ถ้าเธอพบใครคนหนึ่ง ที่เธอให้ความสำคัญ สบตาคู่นั้น เธอรู้สึกอย่างไร รักมันอาจเกิดด้วยใครลิขิตหรือมันอาจเกิดด้วยตาต้องใจ หรือมันอาจเกิดด้วยเหตุผลใดใครเล่าหรือใครจะเลยลวงรู้ อาจเกิดเพราะใครกำหนดหรือใครเขียนกฎเกณฑ์ไว้ให้เกิด แค่เพียง เราปล่อยให้ใจเตลิดลอยไป เมื่อรักผลิบานในความรู้สึกเธอไม่ต้องตรึกตรอง ลึกลงไป ขอเธอติดตามฟังเสียงหัวใจ พาล่องลอยไปจนไกลหลุดฝัน เมื่อรักไม่อาจกำหนด และไม่อาจ กดเก็บไม่ให้เกิด ขอเพียงแค่ปล่อยให้ใจเตลิด ลอยไป ถ้าเธอรักใครคนหนึ่ง และติดตราตรึงหัวใจ ความรักจะเกิดขึ้นมาแบบไหนอย่างไรก็ไม่สำคัญ เท่าเธอรักด้วยทั้งหมด ทุกสิ่งที่มันเป็นฉัน แค่เพียงเท่านี้ ที่ใจ ฉันต้องการ แม้นานแค่ไหน จะเป็นความรักหนึ่งเดียวที่ใจ เธอต้องการ ก็มีนำนำไปบ้างก็ฝากผลงาน cover ของอาชีในทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ซีหน้า Today is Wednesday nineteenth November twenty twenty-five and see you very soon next scene achimestories นี่รออยู่เชียงใหม่นะ ไว้เจอกันได้จ้า ใกล้ลงเพลงแล้วแฮ่